เมืองทองอยู่ในเต็ดโก
เอาละครับหลังจากที่เราได้มีโอกาสไปบุกห้องของ พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็พี่ตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับพี่ตังสารัชอยู่เย็นบ้างนะครับหลังจากที่ลงสนามรับใช้ทีมชาติไทยของเรา2เกมเต็มๆเลยนะครับเกมกับทีมชาติอิรักที่ประเทศอิหร่านเนี่ยสารัชอยู่เย็นได้รับคำชมจากบรรดาสื่อมวลชนรวมไปถึงแฟนคลับเยอะมากเลยนะครับในเรื่องของการทำหน้าที่ที่ดียอดเยี่ยมมากๆและหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ลงสนามในช่วงครึ่งเวลาหลังให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเกมที่แพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ไป1-0นะครับซึ่งก็ได้รับคำชมจากสื่อมวลชนและแฟนคลับอีกเช่นเคยนอกจากนั้นอียองเปียวนะครับอดีตนักเตะของสโมสร PSV ไอน์โฮเฟน ท็อตแนมฮอสเปอร์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็เป็นทีมชาติตำนานของทีมชาติเกาหลีใต้นะครับซึ่งเขาก็เดินทางมาเป็นพิธีกรและผู้บรรยายของช่องโทรทัศน์ของประเทศเกาหลีใต้นะครับในการถ่ายทอดสดกลับไปประเทศบ้านเขาก็ได้เอ่ยปากชมสารัชอยู่เย็นว่าเป็นนักเตะไทยที่โดดเด่นที่สุดในสนามวันที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้เจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์ของสารัชอยู่เย็นมาฝากครับ
ใช้ทีมชาติ2เกมติดๆ
ครับก็ถือว่าเหนื่อยครับเราเจอทีมใหญ่ทั้ง2ทีมเลยครับแต่ว่า
อืม
คือมันเป็น เกมทีมชาติครับพวกเราก็พร้อมที่จะเล่นให้กับทีมชาติอยู่แล้วครับ
อืม ครับกับอิรักเป็นยังไงบ้างเห็นตังสัมภาษณ์ก่อนไปบอกว่าตั้งใจนะนี่เป็นพิเศษเพราะว่าเกมแรกรู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่เกมกับอิรักเนี่ยรู้สึกว่าตังเล่นดีมากด้วย
ครับ ก็ดีใจครับที่เราคือทุกคนผมว่าทุกคนเล่นในมาตรฐานของตัวเองแล้วก็
อืม อืม
ฟอร์มการเล่นของตัวเองคือเราไม่กดดันตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยคือเหมือนนัดแรกที่เราเล่นที่ตัวผมเล่นออกมาคือเหมือนมุ่งมั่นกับมันมากเกินไปแล้วก็กดดัน
อืม
ตัวเองมากเกินไปคือ ผมว่านัดแรกเรามีประสบการณ์แล้วแล้วเราก็นำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองในนัดที่2ที่เจอเขา
ครับดูจากถ่ายทอดสดนี่ตัวเล็กกว่าเขาเยอะมากเลยนะครับ
ครับก็มันเป็นเนี่ยผมว่านักบอลไทยมันก็
อา
สรีระร่างกายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาส่วนอื่นขึ้นมาทดแทนความคล่องตัวหรือว่า
อืม ครับ อืม
เทคนิคต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่คือเราก็ต้องไปพัฒนาร่างกายของตัวเองให้มันดีขึ้นครับ
อืม ครับพอใจไหมครับกับ เกมกับอิรักที่พาทีมชาติไทยของเราเป็นแชมป์กลุ่ม F ได้สำเร็จและผ่านไปเล่น 12 ทีมสุดท้าย
ก็พอใจระดับหนึ่งครับ
อืม
เราน่าจะชนะเขาด้วยครับแต่ว่าคือเนี่ยครับเกมระดับเอเชียมันคือเราจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไม่ได้ครับคือเหลืออีก20วิเราก็โดนยิงได้ครับก็คือมันเป็นบทเรียนสำคัญของเราในรอบ12ทีมครับเราก็แต่โอเคถือว่าภาพรวมก็ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีครับ
อืม ครับแล้วก็เดินทางกลับอย่างยาวนานเลยสุดท้าย ยังดีที่ตังได้ rotation บ้างได้มีโอกาสพักบ้างกับเกาหลีใต้ในครึ่งหลังเป็นยังไงบ้างครับพอใจไหมครับ
ครับ ก็พอใจครับเราเล
อืม่
นกับเกมระดับนี้กับทีมชาติระดับนี้ระดับ top 3ของเอเชีย
อืม ครับ
คือผมว่า เราก็มีโอกาสเข้าทำมีโอกาสทำประตูได้หลายครั้งครับแต่ว่า
อืม
จังหวะจบสุดท้ายเรายังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ครับ
ครับเสียดายไหมครับตังมีโอกาสได้พลิกยิงนิดเดียว
ครับก็นิดเดียวคือมันเป็นจังหวะที่เราจะล้มแล้วด้วยคือเรากลับตัวยิงอะไรเงี้ยครับคือแต่ว่าถ้าผมว่าถ้ามีสมาธิมากกว่านี้ผมว่ามันน่าจะเป็นประตู
อืม ครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับสถิติอาจจะไม่ได้จดจำว่าสหรัฐยิงประตูเกาหลีใต้ในเกมนี้แต่ว่า 12 ทีมสุดท้ายอาจจะเจอกันอีกอาจจะค่อยไปยิงตอนนั้นก็ได้
ครับ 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 <chuckles> ก็หวังว่า
นะ
จะทำประตูได้แต่ว่าคือก็โดยรวมคือ นักฟุตบอลทุกคนที่มาเล่นให้กับทีมชาติผมว่าคือทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นเต็มที่นะครับก็คืออยากจะบอกแฟนบอลว่าทุกคน
อืม
เต็มที่ที่สุดแล้วใน2นัดนี้ครับคือทุกคนแสดงผลงานแล้วก็แสดงมาตรฐานของตัวเองออกมาได้ดีที่สุดแล้ว
ครับจบเกมนะครับ commentator ซึ่งเป็นตำนานของทีมชาติเกาหลีใต้อย่างอียองเปียวกล่าวชมสารัชอยู่เย็นว่าเป็นนักเตะไทยที่เขาดูแล้วเล่นได้ดีที่สุดรวมไปถึงเขาเพลิดเพลินใจในการที่เห็นตังเล่นรู้สึกไงบ้างครับกับบทสัมภาษณ์ของอียองเปียว
ครับ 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 ก็มันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่นักเตะระดับตำนานของเกาหลีแล้วก็เขาผ่านระดับพรีเมียร์ลีกหรือว่า
อืม อืม
ระดับนานาชาติต่างๆมามากมายชมในตัวเราอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจครับแต่ว่าคือมันผมว่าในส่วนตัวผมก็ยังมีจุดผิดพลาดที่จ่ายบอลอย่างลูกที่มันไม่ควรเสียลูกที่จ่ายบอลมันน่าจะชัวร์อะไรเงี้ยคือผมยังเสียอยู่บางลูกอะไรเงี้ย
อืม
คือผมก็ต้องไปพัฒนามันต้องมีสมาธิให้มากขึ้นแล้วก็เน้นให้มันมากขึ้นในเกมระดับเอเชียอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับสุดท้ายครับคำชมคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวไทยบอกว่า2เกมที่ผ่านมาสารัชอยู่เย็นพัฒนาขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับก็ ผมว่ามันผมว่าคือมันก็อยู่ในมาตรฐานที่ผมเล่นอยู่ประจำอะไรเงี้ย
อา ครับ
ครับแต่ว่า คือผม คือผมเวลาผิดพลาดอะไรเงี้ยก็คือจะนำมาเป็นบทเรียนทุกอย่างครับก็คือผมคือใครจะวิจารณ์ใครจะด่าผมก็ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับคือผมผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วก็
อืม
คือนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองครับผมว่านักฟุตบอลทุกคน
อืม
ไม่อยากผิดพลาดในเกมอยู่แล้วครับคือทุกคนลงไปอยากชนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อีกหลายๆคนที่
อืม
เล่นไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับคือทุกคนเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
แหมคุณผู้ชมครับก็ชื่นใจจริงๆเลยนะครับที่เราเห็นว่านักเตะกิเลนผยองของเราทั้ง8รายในการไปรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยและทำผลงานได้อย่างดีในทุกๆรายเลยนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะหมดห่วงในเรื่องของทีมชาติแล้วนะครับหลังจากทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 12 ทีมสุดท้ายของการคัดเลือกฟุตบอลโลกรวมไปถึงโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้ผลงานก็ดีพอสมควรนะครับหลังจากนั้นทุกคนจะได้พุ่งสมาธิมาเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งกลางสัปดาห์วันพุธที่ 30 มีนาคมนี้จะพบกับทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดที่สนาม SCG Stadium แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนว่างๆก็อย่าลืมตามเข้ามาให้กำลังใจกันที่สนามกันเยอะๆด้วยนะครับ
เป็นพี่น้องอุ่น เมืองทองมารวมกันร้องทำนองเชียร์